ก่อนอื่นครูขอแนะนำก่อนครูชื่อนายณัฐพลสมกระยอมหรือเรียกว่าครูท็อปนะครับ วันนี้จะมาสอนนักเรียนทุกคนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ให้พี่ทุกคน มาอยู่บริเวณตรงกลางของครูเลยล้อมกันเป็นวงกลมรวมครูด้วย ล้อมกันขยายวงให้เพื่อนนั่งด้วย พี่โบลิ่งครับเป็นวงกลมยืนขึ้นพี่ๆทุกคนยืนขึ้น เป็นวงกลมครับพี่ๆทุกคนยกมือขึ้นเหนือศีรษะอ้าวโอ้เก่งจังเลย สุดแล้วเอามือประสานกัน โค้งไปด้านหน้า หมุนตัวลงไปนับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่พี่โด ขอบคุณครับต่อไปเอามือออก ยกมือขึ้นมา โอ้เก่งจังเลยเอามือประสานกัน เอ็นตัวไปด้านซ้ายมือซ้ายมือไป ครู จะมี กระดาษให้พี่ทุกคนนะครับให้ รับคนละหนึ่งแผ่นนะครับครูจะส่งให้พี่เคนโดก่อน ใช่ครับขณะส่งก็ไหว้กันอย่างนอบน้อมพี่โบลิ่งรอคนสุดท้ายครับพี่เคนโดส่งต่อเอาหนึ่งแผ่นแล้วก็ส่งต่อเพื่อนต่อไปเลยครับ
พี่ทุกคน
พับอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ฉีกกระดาษอีก พับกระดาษที่เราฉีกออกมาเลยครับพับยังไงก็ได้เป็นทรงยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลย ใช่ครับ
ไหนใครยังไม่เสร็จ
บ้าง ครับได้หมดครับ ต่อไปครูจะให้พูดความรู้สึกและก็ภาพที่นักเรียนทำนะครับก็ได้ว่าทำได้เป็นภาพอะไรนะครับเริ่มคนแรกที่พี่เคนโดครับ ทำรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ทำกิจกรรมนี้หรือว่าทำเป็นรูปอะไรกระดาษก็ได้แล้วแต่เราเลย รูปจรวดครับพี่โฟกครับเป็นรูปจรวดครับ รูปสี่เหลี่ยมครับต่อไปพี่ออมแอมครับ รูปอะไรไม่รู้ครับต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมต่อไปครับ สี่เหลี่ยมเหมือนกัน อ่าต่อมา กิจกรรมนี้ทุกคนทำผลงานออกมามีความแตกต่างกันบางคนก็เป็นรูปจรวดบางคนก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมบางคนก็เป็นทรงกรวยซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ก็เกิดจากความตั้งใจของพี่ๆทุกคนครูอยากให้พี่ๆทุกคนผู้ภูมิใจในสิ่งที่พี่ๆทุกคนได้ทำเอาไว้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในต่อไปนะครับ โอเคก่อนที่ครูจะเริ่มการสอนนะครับเข้าสู่กิจกรรมต่อไปเลยครูอยากให้เราสร้างกฎภายในห้องเรียนเพื่อสร้างความราบรื่นและก็ดำเนินกิจกรรมไป โดยความ ประสบผลสำเร็จนะครับของการเรียนให้กินขนมในห้องเรียน ครูให้สามข้ออ้าว
ไม่หยอกล้อกันในห้อง
ไม่หยอกล้อกันในห้องเรียนอย่าให้เห็นหยอกล้อกันในห้องเรียนนะครับมาต่อมาข้อ
ไม่เล่นใน
ไม่เล่นกันในห้องเรียนแล้วก็
ไม่เสียงดัง
ไม่เสียงดังโอเคเก่งมาก
ที่กินขยะในห้อง
โอเคเอาไปแล้วครูขอเพิ่มเติมนะครับขอให้พี่ทุกคนไม่ทำกิจกรรมนอกเหนือคำสั่งของครูนะครับ โอเคพี่ๆกลับนั่งเข้าที่ได้เลยครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ ครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนทุกคนด้วยไหนใครเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์บ้างยกมือโอ้โหเยอะเลย
เขาเขานั่งไม่กวาดด้วย
ต่อไปครูจะให้นักเรียนทุกคนแบ่งกลุ่มโดยเจ้า ลูกอมคัดสรรนะครับคัดเข้าบ้านว่าใครจะได้อยู่บ้านสีอะไรนะครับโดยการ สุ่มจับลูกอมคัดสรรของครูนั่นเองเอาพี่ๆทุกคนยืนขึ้นอ่าลุกขึ้น บ้านนะครับนักเรียนก็จะไม่ได้เป็นพ่อมดแม่มดเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ตัวขายได้ยินเสียง
อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับชู ลูกอมคัดสรรของนักเรียนทุกคนขึ้น โอเคเก่งมากไหนใครได้สีเขียว ชูขึ้นมีกี่คนนับ
สีเขียว
นับหนึ่ง
หนึ่ง
นับสองสามแล้วก็สีไหนครับ
ว่า
เอาไหน
ว่าไหน
ให้เลือกให้เวลาสามวินาทีครับ
ตอนอันนี้นั่นตัว
เลือกเลยหนึ่งสองสามเลือกเลยสีชมพูนั่งลงแล้วขยับโต๊ะหาพี่โบ๊ท
เย้
โอเค อ้าวมีใครรู้กีฬาชนิดไหนบ้างอ้าวใครชอบเอาทีละคนฝั่งนี้เอากลุ่มวอลเลย์บอลกลุ่มที่สองอะไรนะครับ วอลเลย์ฟุตบอลอ่าพี่ฟุตบอล วอลเลย์บอล ครับ บาสเกตบอลเก่งมากอ่าไหนดูหน้ากระดานมีอะไรบ้าง ฟุตบอลตัวนี้
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
วิ่ง
วิ่ง
บาสเกต
แล้วก็สุดท้าย วอลเลย์บอลโอเค
กับลิเวอร์พูล
ไหนใครชอบฟุตบอลบ้างยกมือไหนใครชอบดูฟุตบอล
ผมก็โอ้ย
โอเค
รู้จักฟุตบอล
เก่งมาก
ฟุตบอล
ครูมีภาพปริศนาให้เอามีใครรู้จักคนในภาพไหมคือใครครับ โรนัลโดใช่ไหม มีเอาผู้หญิงรู้ไหม รู้ใช่ไหมชื่ออะไรครับ
ไม่รู้
โรนัลโดเก่งมากครับเยี่ยม
เก่งมาก
อ้าวครูมีวงกลมบริเวณ พื้นอะไรนี่
เป็นเหล็กสตาร์ทเหล็ก
รองเท้าเป็นรองเท้าอะไรครับ
สตาร์ท สตาร์ท
อาทีละกลุ่มดีกว่าเอากลุ่มสีเขียว
ไม่รู้อ่ะ
เป็นมีลักษณะเป็นยังไงพื้นผิวของรองเท้าครับเป็นปุ่มใช่ไหมสีเหลืองครับ
สตาร์ทเหล็ก
เป็นสตาร์เหล็กพื้นผิวของพื้นรองเท้าเป็นยังไงบ้างครับ
แข็ง
อะไรนะครับเป็นเหล็กใช่ไหมอ้าวกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสีชมพู
เป็นไม่ยิ่ง
ปุ่มสีเหลืองใช่ไหม
เออทำเป็นเพลง
ปุ่มสีเหลือง
ปุ่มเหล็กครับ
ปุ่มเหล็กมีลักษณะพื้นผิวเป็นยังไงนี่
เรียบ เรียบแข็ง
เรียบแข็ง มีเป็นตุ่มไหมนี่
ตุ่ม
เป็นตุ่มแสดงว่าพื้นผิวมัน มีลักษณะโค้งไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับ โอเค
โด
ครู จะให้
โดเหมือนปราสาทไหมโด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 
ตั้งข้อสงสัยนะครับว่า
โด
หากนักเรียนคิดว่าปุ่มของพื้นรองเท้ามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ อ้าวใครรู้ยกมือขึ้นตอบ
ไม่รู้ค่ะ
ปุ่มของพื้นสตาร์ทรองเท้าสตาร์ทมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
เตะบอลไว้เตะบอล
พี่เคนโด สายเตะฟุตบอลเอา
กันลื่น
กันลื่นรู้เก่งมากอ้าวใครยกมืออีก
ใช้ ใช้เสียบครับ
ใช้ในการเตะฟุตบอลใช่ไหมให้มันคมขึ้นใช่ไหม
แล้วก็เสียบครับเสียบ
อ่าต่อมา พี่เคนโดครับ รู้ไหม
ใช้เสียบ
ไม่รู้ไม่เป็นไรค่อยตอบก็ได้
เสียบ
สาวๆรู้ไหม ไม่รู้โอเค
เอาไว้สกัดครับครับ
ทรงตัวเก่งมาก จากที่พี่ทุกคนได้ตอบไปแสดงว่าพื้นของรองเท้าสตาร์ทนั้นช่วยในการยึดเกาะกับพื้นอะไรนะครับ
พื้นดิน
พื้นดินพื้นสนามฟุตบอลใช่ไหม โอเค เท้าที่เป็นรองเท้า
ไม่
พื้นเรียบที่ไม่เป็นผิวขรุขระ ที่สีเขียวครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
สีเขียวอันนี้หนู
หากนักเรียนคนไหนไม่ร่วมทำกิจกรรมครูจะมีใบแดงแจกให้แสดงว่าพี่ๆคนนั้นไม่ตั้งใจทำกิจกรรมนะครับแล้วคะแนนครูจะบวกให้พิเศษถ้ากลุ่มไหนร่วมมือส่วนกลุ่มไหนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครูจะลดคะแนนลงแล้วก็ริบลูกอมคัดสรรคืนนะครับ รอบนี้ครูเป็นการ อธิบายกฎและก็ตักเตือนนะครับรอบแรก โอเคเป็นยังไง
ลื่นล้ม
ลื่นล้มแล้วมันมีปุ่มมันยังไง
ยืนพื้นกับลื่น
ยึดพื้นใช่ไหมมันแตกต่างกันไหม
ไม่
มันไม่แตกต่างหรอ
แตกต่าง
แตกต่างโอเคเก่งมากแตกต่างแสดงว่ามันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันแตกต่างกันใช่ไหม
ไม่คาดคิด
แสดงว่ามันมี พลังงานหรือว่าแรงบางอย่างวันนี้ครูจะพานักเรียนทุกคนมาไขคำตอบว่าทำไมพี่โรนลโดของเรานี่ ใส่รองเท้าสตาร์ทที่มีปุ่มกับไม่มีปุ่มทำไมมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่มันแตกต่างกันได้ถึงเพียงนี้นะครับ ขออาสาสมัคร พี่ๆป ห้า จำนวนสองคนครับมาหน้าห้องช่วยครูทำกิจกรรมสุดสนุกง่ายๆนะครับสองคนพี่เคนโดกับพี่โฟกเชิญเลยครับขอบคุณให้ครูถืออะไรนี่
ถือสมุด
ถือสมุดพี่เคนโดกับพี่โฟกเชิญด้านนี้เลย
สีฟ้า สีฟ้ากับสีเหลือง
พี่โฟกครับ
อ๋อ
ครู
สี
มีสมุดเป็นยังไง
สีเหลืองกับสีเดียว
กี่เล่มคร ครับ สีแตกต่างกันกี่เล่มครับนี่สองเล่มครูจะให้พี่โฟกกับพี่เคนโดออกแรงดึงพร้อมกันแล้วให้นักเรียนทุกคนสังเกต หนังสือหรือว่าสมุดเล่มนี้ให้ดีนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ
หนูยังไม่เห็น
อ้าวพี่ๆจับสองมือพร้อมกันครูนับหนึ่งถึงสามแล้วก็ให้ออกแรงดึงพร้อมกันนะครับนับหนึ่ง สองเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนทุกคนช่วยกันนับดีกว่านับหนึ่งนับ นับดึง ออกแรงเลยออกแรงเลยเอาเชียร์ด้วยเชียร์ด้วยเอาพี่โฟกแล้วก็พี่เคนโดมากผมให้เพื่อนด้วย ขอบคุณที่ร่วมกล้าแสดงออกและเพื่อนที่เหนือครู ทำไมเมื่อออกแรงดึงสภาพหนังนักเรียนคิดว่าเมื่อออกแรงดึงเมื่อกี้เนี่ยสภาพหนังสือเป็นยังไง
มัน
มันเป็นยังไงบ้างครับ มันไม่ออกจากกันมันอยู่
ดีกัน
ติดกันเอากลุ่มนี้
มันหนาเลยดูไม่ออก
มันหนาเลยดูไม่ออกสิ่งเหล่านี้เอาฟังให้ดีตั้งใจฟังครูจะใช้หนังเป็นแค่รอบเดียวสิ่งเหล่านี้คืออะไรเรามาดูคำตอบกัน อ่าทุกคนอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แรงเสียดทานคืออะไร
อ่าทุกคนอ่านออกเสียงพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนของวัตถุ
พี่เคนโดดึงฝั่งนี้และพี่โฟกดึงฝั่งนี้ต่างฝ่ายต่างดึงต่างฝ่ายต่างออกแรงแสดงว่ามีแรงที่มันมากระทำกับวัตถุสองชิ้นนี้ก็คือหนังสือใช่ไหม แรงมันเกิดแรงต้านได้ยังไงมันเกิดระหว่างพี่เคนโดก็ต้านแรงของพี่โฟกใช่ไหมดึงแรงซึ่งกันและกันพี่โฟกก็ต้านแรงของ พี่เคนโดโดยผ่านวัตถุพื้นผิวที่มันสัมผัสกันมากๆใช่ไหมเมื่อออกแรงเท่ากันฝั่งนี้ก็ออกแรงฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ออกแรงเท่านี้ใช่ไหมก็เลยอยู่นี่นี่เองความเข้าใจที่ได้ทำลงไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เห็นจากการสาธิตเมื่อกี้ เขียนชื่อก่อนชื่อนามสกุลเลขตบมือสามครั้ง ต่อไปตบมือตามขาสัตว์นะครับถ้าครูบอกว่าขาไก่ให้ตบกี่ครั้งไก่มีกี่ขาสองครั้งเอาตบมือขาไก่ ขาลิง อืมลิงมีกี่ขาครับลิงมีสี่ขาขาช้าง โอเค ขายีราฟ โอเคเก่งมากขางู
มอมี่
โอ้ไม่มีงูใครมีขา
งูหนู พื้นผิววัสดุมีผลต่อแรงเสียดทานหรือไม่
พื้นผิวแสดงว่าเป็นยังไงวัตถุมันต่างกันไหม
อ่า
ต่างกัน เดี๋ยวก่อนอื่นครูจะแจกใบกิจกรรมสั้นๆให้ก่อนแล้วก็ให้พี่ๆทุกคนทำกิจกรรมที่สองนะครับ ส่งต่อกันเลยที่แอปคนละหนึ่งแผ่นนะครับ เดี๋ยวครูรอพี่ๆทุกคนวางอุปกรณ์ลงที่โต๊ะชูมือขึ้น กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมพื้นผิววัสดุที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะครับครูจะให้ทุกคนทำกิจกรรมโดยการออกแรงดึงขวดที่บรรจุทรายอยู่ข้างในนะครับโดยวัสดุแรกที่ครูวัสดุและอุปกรณ์แรกที่ครูจะมอบให้นักเรียนแต่ละกลุ่มคือมี ขวดน้ำที่บรรจุทรายกลุ่มละหนึ่งขวดแล้วก็มีอันที่สองเขาเรียกว่าอะไรนี่
กระดาษ
กระดาษทรายเก่งมาก แล้วก็สุดท้ายเลย เป็น
กระดาษ
กระดาษมีผิวเป็นยังไง เรียบใช่ไหมเป็นกระดาษ เอ สี่ โอเค กลุ่มแรกครูจะมอบให้อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ แล้วก็กระดาษคนละกลุ่มละหนึ่งแผ่น จากนั้นทำยังไง ขั้นแรกเป็นกระดาษ เอ สี่ ก่อนครับกลุ่มที่สีชมพู เป็นกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะครับ วางลงแบบนี้โอเคดึงแบบนี้นะครับสีเหลืองกลุ่มนี้สีอะไร อ่าโอเคออกแรงดึงเลย เดี๋ยวกลุ่มนี้ออกแรงดึงกระดาษ เอ สี่ หรือยัง ออกแรงดึงโอเคต่อไปเป็นกระดาษทรายถ้ากลุ่มไหนทำเสร็จแล้ว พี่ๆคนไหนอยากทดลองก็ให้เพื่อนๆทำด้วยทุกคนต้องได้ทำนะครับและก็อยู่ภายในกลุ่มนะครับทีนี้ครูจะมีกิจกรรมให้ โอเคกลุ่มสีชมพู แล้วก็ฉีกซองนะครับดูพื้นกระดาษคำศัพท์ลักษณะพื้นผิวเป็นอย่างไรให้เวลา คิดสามวินาทีหนึ่ง สอง สามแล้วออกมาตอบคนที่มีการ์ดคำศัพท์เท่านั้นออกมาตอบนะครับอย่าลืมว่า ออกมาหนึ่งคนก่อนช่องแรกเฉพาะช่องแรก สามารถฉีกได้เลย เอาพื้นผิวกระดาษก่อนกระดาษทรายอย่าเพิ่งออกมา แบบนี้ ให้ออกมาทีละช่องก่อนอย่าพึ่งนั่งลงก่อนนั่งกลับที่เดิมให้ออกมาเฉพาะช่องนี้พื้นผิวมีลักษณะเป็นอย่างไรเท่านั้นออกมาครับกลุ่มละคนเท่านั้นจะได้ออกมา โอเค อ้าวมาดูคำตอบเฉลยกันดีกว่า พื้นกระดาษลักษณะพื้นผิวเป็นยังไงบ้าง เรียบใช่ไหม เป็นคำตอบที่ที่ถูกต้อง ต่อมาการใช้แรงมากหรือน้อย น้อยใช่ไหมเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับอะไร โอเค อ้าวภาพที่ลูกเรียนเห็นทุกคนเป็นภาพอะไรหนู
สไลเดอร์
สไลเดอ หรือเรียกเรียกว่ากระดานลื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ภาพที่สองเป็นภาพอะไร
เลื่อน
คนกำลังทำอะไร
เลื่อนประตู เลื่อนตู้
เคลื่อนตู้เคลื่อนย้ายตู้ใช่ไหมมีการอะไร
การค่ะ
ผลักใช่ไหมเก่งมากครูถามว่าแรงเสียดทานมันมันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ถ้าแรงเสียดทานมากมันแสดงว่ามันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้าหรือเร็วครับ
ช้า
ช้าเอาถ้าครูต้องการให้กระดานหรือว่าครูขึ้นไปครูเป็นพี่แอฟใช่ไหมต้องการให้มันถลายหรือว่าสไลด์ลงมาได้รวดเร็วครูจะอยากให้กระดานนี้มันมีแรงเสียดทานมากหรือน้อย
น้อย
น้อยกลุ่มนี้ล่ะ
น้อยครับ
น้อย กลุ่มนี้ครับ
น้อยครับ
น้อยเก่งมาก เพราะว่าขึ้นชื่อใช่ไหมว่าเป็นกระดานลื่น แสดงว่ามันต้องลื่นถลายมีแรงเสียดทานได้ น้อย เก่งมาก ไม่ต้องการแรงเสียดทานหรือว่าต้องการแรงเสียดทานที่น้อยนะครับ ต่อไปคนผลักตู้ ต้องการแรงเสียดทานมากหรือน้อย
มาก
แรงเสียดทานมากหรือน้อยนะ
มาก
เอาถ้ามากแสดงว่าครูเคลื่อนเคลื่อนที่วัตถุได้
น้อย
ได้ช้าหรือเร็ว
ช้า
ช้าครูต้องการให้ตู้มันเคลื่อนที่ได้ช้าหรือเร็วถ้างั้น เวลาครูต้องการเคลื่อนย้ายตู้
เร็วเร็วเร็ว
เร็วแสดงว่าครูต้องการแรงเสียดทานมากหรือน้อยนะ
น้อย
น้อยใช่ไหมพยายามอยากให้ทุกคนดูวิดีโอมาแล้ว
ไม่ไม่
ไหนทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับว่ารถมันมีแรงอะไรมาเกี่ยวข้องไหมที่เราได้เรียนมา
มีครับ มีค่ะ ดินครับ
อะไรนะครับ
ดิน
ดินทำไมถึงเกี่ยวข้องกับดินครับ
มันเสียดทานนะครับตอนดีฟ
โอ้ตอนดีฟใช่ไหมมันเกิดแรงเสียดทานเพราะว่าพื้นอะไร
มันไม่เท่ากัน
พื้นผิวไม่เท่ากันกับกับอะไรที่วิ่งของรถ
กับล้อ
กับล้อรถเก่งมากครับล้อรถทำให้บริเวณไหนนะที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานของคลิปเมื่อกี้
ข้าวขอบขอบ
ขอบของอะไรครับ
ขอบล้อรถ
ขอบของล้อรถหรือว่าบริเวณนักเรียนคิดว่าบริเวณใดที่ช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้กับล้อรถครับ
ตรงขอบ
ตรงขอบตรงไหนครับ
ขอบ
ขอบบริเวณไหน
ขอบล้อ
ตรงกลางตรงกลางบริเวณนี้ใช่ไหมแล้วมันมีตำแหน่งไหนพิเศษไหมที่เพิ่มให้มันยึดเกาะยึดเกาะรถได้มาก
ต้องขีด
อ่ะกลุ่มนี้ให้ปรึกษากันใหม่ตรงไหนนักเรียนคิดว่ามันยึดเกาะเพิ่มเพิ่มให้รถมันยึดเกาะ
รอยยาง
ตรงรอยยางตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ร่องงูเก่งมากครูจะพามาไขคำตอบกันรู้ไหมว่าร่องยางตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าดอกยางถ้าเกิดว่าล้อรถของข้อของพี่ๆป ห้า มันมีลักษณะเป็นผิวเรียบมันจะลื่นไหมเวลาเราขับรถบริเวณที่มีฝนตกมันลื่นไหมผิวมันเรียบเลยไม่มีดอกยางไม่มีอะไรลื่นใช่ไหม
สามารถ
มันไม่สามารถเกาะได้
ทดลองพื้นกระดาษ
อ่าเก่งลูก
พื้นกระดานเรียบใช้แรงน้อยเคลื่อนที่เร็ว
ยังไงต่อครับ
ลักษณะขรุขระใช้แรงมากเคลื่อนที่เคลื่อนที่ช้า
โอเค เก่งมากสรุปจากการทำงานทดลองเลยใช่ไหม โอ้มาครับเป็นสุดท้ายของเรา เป็นตัวแทนครับ ลุกเลยไม่เป็นไรปรบมือให้เพื่อนด้วยสุดยอดมาก โอเคเนี่ย
แรงเสียดทานและบริเวณที่เกิดแรงเสียดทาน และที่สำคัญครูท็อปจะแทรกเนื้อหาของปัจจัยที่มีผลทำให้เกิดแรงเสียดทานที่แตกต่างกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลย อากาศสดชื่นจังเลยวันนี้ปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า บึ้นบึ้น เบรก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  เบรกไม่อยู่ บริเวณที่พี่ๆเห็นอยู่เป็นสีแดงคือบริเวณที่เกิดแรงเสียดทานระหว่างล้อรถจักรยานและพื้นถนนครับ นอกจากที่เราจะรู้จักบริเวณที่เกิดแรงเสียดทานแล้ว เรามาทำความรู้จักปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงเสียดทานกันดีกว่าครับ ยิ่งน้ำหนักมากยิ่งเกิดแรงเสียดทานมากครับ และต่อมาอีกหนึ่งปัจจัยคือพื้นผิวของวัสดุครับ
สรุปร่วมกันเลยดีกว่าว่า สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมด เราเข้าใจยังไงบ้าง เราสื่อสารได้ไหมอธิบายให้เพื่อนฟังได้ไหม โอเค ก่อนอื่นเราเรียนเรื่องอะไรนะ
เรื่อง
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องเสีย
แรงเสียดทานเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แรงเสียดทาน
แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นได้บริเวณใดของพื้นผิววัตถุครับ
ล้อ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระหว่างใช่ไหมของสองพื้นผิว ใช่ไหมพี่โพบครับ แล้วก็ปัจจัยใดที่มีผลทำให้เกิดแรงเสียดทานได้มากหรือน้อย
ได้มากได้น้อย
มีอะไรบ้างที่เราทำการทดลองไปเมื่อกี้ลืมแล้ว
พื้นกระดาษพื้นกระดาษ
มันมันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง
อันนึงเรียบอันนึง
พื้นผิวใช่ไหมเก่งมากพื้นผิวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไร ที่ครูเพิ่มมาให้น้ำหนักถ้าถ้าสมมติครูให้เราลากขวดที่มีเป็นขวดเป็นขวด ไม่มีอะไรเลยเป็นขวดโปร่งใสธรรมดาไม่มีทรายอยู่ข้างใน มันจะเคลื่อนที่ได้ช้าหรือเร็วถ้าเอาออกแรงเร็วใช่ไหมเพราะน้ำหนักก็เกี่ยวข้องเนาะ